เคยไหม เราพยายามเป็นคนดีให้ทุกคน ยอมทุกอย่าง อดทนทุกเรื่อง แคร์ความรู้สึกของคนอื่นจนลืมถามใจตัวเองว่า เรายังไหวอยู่ไหม เราถูกสอนมาตลอดว่า คนดีต้องเสียสละ ต้องคิดถึงคนอื่นก่อน ต้องอดทนถึงจะมีคุณค่า แต่ไม่มีใครเคยสอนเราว่า ถ้าวันหนึ่งใจเราพัง เราควรดูแลตัวเองยังไง พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราทรมานตัวเอง ไม่เคยสอนให้ทนจนใจหมดแรง ไม่เคยสอนให้เอาความสุขของคนอื่น มาแลกกับความทุกข์ของใจเรา ตรงกันข้าม ธรรมะสอนให้เรามีสติ รู้จักประมาณ รู้จักวาง และรู้จักรักตัวเองอย่างถูกต้อง เพราะคนที่ไม่รักตัวเองจะเหนื่อยกับการรักคนอื่น และสุดท้ายจะไม่เหลือพลังใจให้ใครเลย การรักตัวเองในทางธรรม ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว ไม่ใช่การเอาแต่ใจ แต่คือการไม่ปล่อยให้ใจของเราถูกเหยียบย่ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ว่าโดยใคร แม้แต่ตัวเราเอง ถ้าวันนี้คุณกำลังเหนื่อยกำลังรู้สึกว่าทำดีเท่าไหร่ก็ไม่พอ แคร์คนอื่นมากจนใจอ่อนล้า คลิปนี้ไม่ได้จะสอนให้คุณรักตัวเองมากขึ้น แต่จะชวนคุณหยุดทำร้ายใจตัวเอง และเรียนรู้ว่า รักที่ดีที่สุดในชีวิต อาจไม่ใช่การถูกรักจากใคร แต่คือการที่เราไม่ทอดทิ้งตัวเองอีกต่อไป ถ้าคุณพร้อมแล้ว ค่อยๆฟัง ค่อยๆวาง ข้อ หนึ่ง รักตัวเองคือไม่ทำร้ายใจตัวเองซ้ำๆ คนจำนวนมากไม่รู้ตัวเลยว่า ทุกวันที่เราบอกว่าอดทนอีกนิดเดี๋ยวก็ผ่านไป แท้จริงแล้ว เรากำลังใช้คำว่าอดทน มาทำร้ายใจตัวเองอย่างเงียบๆ พระพุทธเจ้าสอนว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลกภายนอกอย่างเดียว แต่เกิดจากใจที่ยึดและฝืน การฝืนอยู่ในสิ่งที่บั่นทอน ฝืนยิ้มทั้งที่ใจเจ็บ ฝืนเข้าใจคนอื่นทั้งที่ไม่มีใครเข้าใจเรา สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความดี แต่คือการเพิ่มทุกข์ให้ตัวเองโดยไม่จำเป็น การรักตัวเองในทางธรรม ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการรู้เท่าทันใจตัวเอง เมื่อใจส่งสัญญาณว่าเหนื่อย นั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่นั่นคือสติที่กำลังเตือนเรา คนมีปัญญาจะไม่ถามว่าต้องทนแค่ไหน แต่จะถามว่าสิ่งนี้ทำให้ใจเราดีขึ้นหรือแย่ลง ถ้าอยู่กับใคร อยู่ในที่ไหนแล้วใจเราหดเล็กลงทุกวัน ศรัทธาในตัวเองลดลง คุณค่าในใจตัวเองค่อยๆหายไป ธรรมะบอกเราชัดเจนว่า อย่าเอาความอดทนไปแลกกับการทำลายใจตัวเอง การวางไม่ได้แปลว่าแพ้ การถอยไม่ได้แปลว่าอ่อน แต่คือการเมตตาต่อตัวเองอย่างลึกซึ้ง รักตัวเองคือการไม่ยอมให้ใจเราต้องเจ็บซ้ำกับเรื่องเดิม เพียงเพราะกลัวคำว่าไม่ดีพอ
ข้อ สอง รักตัวเองคือรู้จักประมาณ ไม่แบกโลกทั้งใบ หลายคนเหนื่อยไม่ใช่เพราะชีวิตหนัก แต่เพราะแบกมากเกินไป แบกความคาดหวังของพ่อแม่ แบกความรู้สึกของคนรัก แบกปัญหาของเพื่อน แบกทุกอย่างจนลืมถามใจตัวเองว่า นี่มันเกินกำลังเราหรือเปล่า พระพุทธเจ้าสอนเรื่องทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป แต่ในชีวิตจริง เรามักตึงกับตัวเอง และหย่อนกับคนอื่น เราโทษตัวเองง่าย แต่ให้อภัยคนอื่นเก่ง เราบอกตัวเองว่าป้องไหว ทั้งที่ใจร้องขอการพัก การรักตัวเองคือการยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องช่วยทุกคน ไม่จำเป็นต้องรับทุกเรื่อง และไม่จำเป็นต้องเป็นที่พึ่งของทุกชีวิต ความเมตตาที่ไม่มีขอบเขตจะกลายเป็นภาระ และสุดท้ายจะย้อนกลับมาทำร้ายใจเราเอง ธรรมะสอนว่า ช่วยเท่าที่ช่วยได้ ให้เท่าที่ใจไม่เดือดร้อน เมื่อเรารู้จักประมาณ ใจจะเบาขึ้น ไม่รู้สึกผิดเมื่อปฏิเสธ ไม่โทษตัวเองเมื่อเลือกพัก รักตัวเองคือการวางของหนักลงจากใจ เพื่อให้เรายังมีแรงเดินต่อบนเส้นทางชีวิตอย่างสงบ
ข้อ สาม รักตัวเองคือไม่ฝากคุณค่าชีวิตไว้กับคำพูดของใคร หลายครั้ง สิ่งที่ทำให้เราเจ็บไม่ใช่คำพูดของคนอื่นโดยตรง แต่เป็นเพราะเราเอาคำพูดนั้นมาตัดสินคุณค่าของตัวเอง คำชมทำให้เราดีใจ คำนินทาทำให้เราหดหู่ ใจเราขึ้นลงเหมือนคลื่น เพียงเพราะคำพูดไม่กี่คำ พระพุทธเจ้าสอนให้เห็นความจริงข้อหนึ่งว่า คำพูดของคนอื่นไม่ใช่ความจริงทั้งหมดของชีวิตเรา วันนี้เขาชม พรุ่งนี้เขาอาจตำหนิ วันนี้เขาเข้าใจ วันหนึ่งเขาอาจไม่เข้าใจเลย ถ้าใจเราไปผูกกับคำพูดเหล่านั้น ชีวิตเราจะไม่มีวันมั่นคง ธรรมะเรียกสิ่งนี้ว่า การยึดถือสิ่งไม่เที่ยง เพราะคำชมก็ไม่เที่ยง คำนินทาก็ไม่เที่ยง ความเห็นของคนก็ไม่เที่ยง แต่เรากลับเอาสิ่งไม่เที่ยงมาชี้วัดคุณค่าชีวิตตัวเอง การรักตัวเองคือการยืนให้มั่นในความจริงของเรา รู้ว่าเราทำอะไร รู้ว่าเราเป็นใคร รู้ว่าเราตั้งใจดีแค่ไหน ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับทุกคน คนมีสติจะฟังคำคน แต่ไม่ให้คำคนนั้นมาครอบงำหัวใจ เมื่อใจไม่หวั่นไหวตามคำพูดใคร ใจจะสงบ และความสุขจะไม่ขึ้นอยู่กับใครอีกต่อไป ข้อ สี่ รักตัวเองคือให้อภัยตัวเองก่อน
คนจำนวนมากแบกอดีตไว้บนบ่า แบกความผิดพลาด แบกคำว่า รู้งี้ น่าจะ เรามักให้อภัยคนอื่นได้ง่าย แต่กลับโหดร้ายกับตัวเองอย่างเหลือเชื่อ พลาดครั้งเดียว เอามาซ้ำเติมใจตัวเองทั้งชีวิต ผิดพลาดเรื่องเดิมก็โทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระพุทธเจ้าสอนว่า อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว การยึดติดกับอดีตไม่ทำให้เราเป็นคนดีขึ้น มีแต่ทำให้ใจหนักขึ้น การให้อภัยตัวเองไม่ใช่การแก้ตัวให้ความผิด แต่คือการยอมรับความจริง ว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เรียนรู้จากความพลาดได้ เมื่อเรายอมรับความผิดพลาด เราจะไม่จมอยู่กับความผิด แต่ใช้มันเป็นบทเรียน ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีความจริง แต่สอนให้เราเห็นความจริงโดยไม่ทำร้ายใจตัวเอง รักตัวเองคือการบอกกับใจว่า เราผิดได้และเราจะดีขึ้นได้ เมื่อใจเบาลงจากอดีต ปัจจุบันจะชัดขึ้น และอนาคตจะเดินต่อได้อย่างไม่แบกความทุกข์เก่า ข้อ ห้า รักตัวเองคือไม่เร่งชีวิตตามจังหวะของคนอื่น หลายคนทุกข์ไม่ใช่เพราะชีวิตแย่ แต่เพราะเผลอเอาชีวิตตัวเองไปแข่งกับชีวิตของคนอื่น เราเห็นคนรอบตัวสำเร็จเร็ว มีบ้าน มีรถ มีครอบครัว แล้วใจเราก็เริ่มถามตัวเองว่าทำไมเรายังไปไม่ถึงไหน พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นจากเหตุและปัจจัย ไม่มีใครมีเส้นทางเหมือนกัน และไม่มีใครต้องเดินด้วยความเร็วเท่ากัน บางคนออกดอกเร็วแต่รากไม่ลึก บางคนเติบโตช้าแต่มั่นคงและยืนยาว การเร่งชีวิตคือการฝืนเหตุปัจจัยของตัวเอง และการฝืนมักนำมาซึ่งความทุกข์ รักตัวเองคือยอมรับจังหวะชีวิตของตน ไม่ดูถูกตัวเองว่าช้า ไม่กดดันใจว่าต้องรีบ คนที่เดินช้าแต่เดินถูกทาง ย่อมไปถึงอย่างสงบ เมื่อใจไม่เปรียบเทียบ ใจจะเบา และความสุขจะไม่ถูกเลื่อนเวลา เพียงเพราะเราเดินไม่ทันใคร ข้อ หก รักตัวเองคือเลือกคบคนที่ใจไม่เหนื่อย พระพุทธเจ้าสอนว่ากัลยาณมิตรคือปัจจัยสำคัญของชีวิตที่ดี แต่หลายคนกลับคบคนเพราะกลัวเหงา กลัวถูกมองว่าไม่มีใคร จนยอมอยู่กับคนที่ทำให้ใจเหนื่อย อยู่ด้วยแล้วต้องระวังคำพูด ต้องฝืนยิ้ม ต้องยอมรับการดูถูก หรือถูกใช้เป็นที่ระบายอารมณ์ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่มิตร แต่คือภาระทางใจ การรักตัวเองไม่ใช่การตัดคนออกด้วยความโกรธ แต่คือเลือกวางระยะอย่างมีสติ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราหนีคน แต่สอนให้เรารู้ว่า ใครควรใกล้ ใครควรห่าง ถ้าอยู่กับใครแล้วใจเราหด ศรัทธาในตัวเองลด พลังชีวิตค่อยๆหมดไป ธรรมะบอกเราว่า การถอยออกมาคือปัญญาไม่ใช่ความอ่อนแอ รักตัวเองคือให้โอกาสใจได้อยู่ในที่ที่ไม่ต้องป้องกันตัวเองตลอดเวลา เมื่อใจไม่ต้องสู้ ใจจะมีแรงเติบโต และเมตตาที่แท้จะเกิดขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ
ข้อ เจ็ด รักตัวเองคือไม่อธิบายชีวิตให้คนที่ไม่ฟัง หลายครั้งเราไม่ได้เหนื่อยเพราะชีวิตยาก แต่เหนื่อยเพราะต้องอธิบายชีวิตของตัวเองให้คนที่ไม่ได้อยากเข้าใจ พูดไปก็ไม่ฟัง อธิบายไปก็ไม่รับ ถามไปก็เพื่อเอาไปตัดสิน ไม่ใช่เพื่อรับฟังด้วยใจ พระพุทธเจ้าสอนว่า ธรรมะไม่ควรแสดงกับคนที่ไม่พร้อมรับฟัง ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี แต่เพราะเขายังไม่ถึงเวลา ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจกับคนที่ตั้งใจจะเข้าใจผิดตั้งแต่แรก การพยายามอธิบายกับคนที่ไม่ฟัง ไม่ใช่ความอดทน แต่คือการทำร้ายใจตัวเองอย่างเงียบๆ รักตัวเองคือการรู้ว่าควรพูดกับใคร ควรเงียบกับใคร และควรเก็บพลังใจไว้ตรงไหน คนมีสติจะไม่ใช้พลังชีวิตไปแลกกับการเอาชนะความคิดใคร บางเรื่องความสงบมีค่ากว่าการถูกเข้าใจ ข้อ แปด รักตัวเองคือการอยู่กับปัจจุบันไม่ลากใจไปทุกข์ ความทุกข์ของคนส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้ แต่เกิดจากใจที่พาเราย้อนกลับไปเจ็บในอดีต หรือวิ่งไปกังวลอนาคต พระพุทธเจ้าสอนว่า อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง มีเพียงปัจจุบันเท่านั้นที่เราดูแลได้ แต่เรากลับใช้ปัจจุบันไปแบกอดีต และกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิด การรักตัวเองคือการพาใจกลับบ้าน กลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมาอยู่กับสิ่งที่กำลังทำ เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ใจจะไม่ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ด้วยความคิดฟุ้งซ่าน ธรรมะไม่ได้สอนให้หนีปัญหา แต่สอนให้เรารับมือกับปัญหาด้วยใจที่ไม่ฟุ้ง ไม่หนี และไม่จม รักตัวเองคือให้ใจได้พัก ไม่ใช่ใช้งานมันตลอดเวลา เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ความสุขจะไม่ได้อยู่ไกล แต่มันจะอยู่ตรงนี้ ในลมหายใจเดียวกันนี้เอง ข้อ เก้า รักตัวเองคือไม่เอาใจไปผูกกับความคาดหวัง ความคาดหวังเป็นสิ่งที่ดูเหมือนให้พลัง แต่แท้จริงแล้วมันคือเชือกที่มัดใจเราไว้กับความทุกข์ เราคาดหวังให้เขาเข้าใจ คาดหวังให้เขาเห็นค่า คาดหวังให้เขาเป็นอย่างที่เราคิดว่าควรจะเป็น และเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เกิดขึ้น ใจเราก็เจ็บ ไม่ใช่เพราะเขาทำผิด แต่เพราะใจเราไปผูกไว้กับผลลัพธ์ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอุปทาน การยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเป็นรากของทุกข์ทั้งหมด ยิ่งคาดหวังมาก ยิ่งยึดมาก ยิ่งทุกข์มาก แต่ธรรมะไม่ได้สอนให้เราไม่ทำอะไรเลย หรือไม่หวังอะไรเลย ธรรมะสอนให้ทำดีให้ดีที่สุด แล้ววางผล เราทำดี เพราะดีนั้นควรทำ ไม่ใช่เพื่อรอคำขอบคุณ ไม่ใช่เพื่อรอการตอบแทน การรักตัวเองคือการทำเต็มที่ แต่ไม่เอาใจไปผูกกับผลลัพธ์ ไม่ฝากความสุขไว้กับการกระทำของใคร
เมื่อเราวางความคาดหวัง ใจจะโล่ง ไม่โกรธง่าย ไม่ผิดหวังบ่อย ไม่เหนื่อยกับการรอ และที่สำคัญเราจะไม่ต้องเจ็บซ้ำกับเรื่องเดิมๆอีกต่อไป ข้อ สิบ รักตัวเองคืออยู่คนเดียวได้โดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว หลายคนกลัวการอยู่คนเดียว ไม่ใช่เพราะไม่มีใคร แต่เพราะไม่เคยอยู่กับใจตัวเองจริงๆ เรากลัวความเงียบ กลัวการไม่มีใครทัก กลัวการไม่มีใครรับฟัง จนยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้ใจอึดอัด ยอมคบคนที่ไม่เห็นค่า เพียงเพราะกลัวคำว่าเหงา พระพุทธเจ้าสอนว่า คนที่พึ่งพาตนเองได้ คือคนที่ไม่ตกเป็นทาสของใคร การอยู่คนเดียวไม่ใช่ความล้มเหลว ไม่ใช่ความน่าสงสาร แต่คือโอกาสที่เราจะได้ยินเสียงใจตัวเองชัดขึ้น เมื่อเราอยู่คนเดียวได้สงบ เราจะไม่รีบคว้าใครมาเติมช่องว่างในใจ เราจะเลือกความสัมพันธ์ เพราะอยากร่วมเดิน ไม่ใช่เพราะกลัวเดินคนเดียว การรักตัวเองคือการเป็นเพื่อนที่ดีให้กับตัวเอง นั่งเงียบๆได้ กินข้าวคนเดียวได้ ใช้ชีวิตกับตัวเองได้ โดยไม่รู้สึกว่าขาดอะไร เมื่อใจไม่กลัวความเดียวดาย ใจจะเป็นอิสระ และความสัมพันธ์ที่เข้ามาจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ทำร้ายใจ
ข้อ สิบเอ็ด รักตัวเองคือดูแลกาย เพราะกายคือฐานของจิต ในคำสอนของพระพุทธเจ้า กายกับใจไม่เคยแยกจากกัน ถ้ากายอ่อนล้า ใจก็อ่อนแรง ถ้ากายถูกรบกวน ใจก็ไม่สงบ แต่คนจำนวนมาก พยายามแก้ใจ ทั้งที่กายกำลังร้องขอการดูแล นอนดึกจนหมดแรง กินไม่เป็นเวลา ทำงานเกินกำลัง แล้วสงสัยว่าทำไม ใจหงุดหงิด ว้าวุ่น หรือหมดศรัทธาในชีวิต พระพุทธเจ้าสอนเรื่อง กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ให้รู้กายตามความเป็นจริง รู้ว่าเหนื่อยก็พัก รู้ว่าป่วยก็รักษา รู้ว่ากายต้องการความพอดี การดูแลกายไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการเคารพชีวิตที่เราได้รับมา รักตัวเองคือการฟังสัญญาณของกาย ไม่ฝืนจนพัง ไม่ใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือพิสูจน์คุณค่า เมื่อกายได้รับการดูแล ใจจะค่อยๆอ่อนโยน ความคิดจะไม่ฟุ้ง และสติจะกลับมาโดยไม่ต้องพยายามมาก บางครั้ง การพักผ่อนให้พอ คือการปฏิบัติธรรมที่ลึกที่สุด โดยไม่ต้องนั่งหลับตาเลยด้วยซ้ำ ข้อ สิบสอง รักตัวเองคือยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง ความทุกข์ลึกๆของมนุษย์ ไม่ใช่การเป็นคนไม่เก่ง แต่คือการอยากสมบูรณ์แบบตลอดเวลา เราโกรธตัวเองที่พลาด อายตัวเองที่ยังไม่เก่ง ดูถูกตัวเองที่ยังไม่ถึงจุดหมาย ทั้งที่ความจริงแล้ว ไม่มีใครบนโลกนี้ที่ไม่เคยผิดพลาด พระพุทธเจ้าสอนเรื่อง อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่มีอะไรสมบูรณ์ และไม่มีตัวตนถาวรให้ต้องแบก การยอมรับความไม่สมบูรณ์ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเห็นความจริงตามที่เป็น เมื่อเราไม่ต้องแบกภาพลักษณ์ ไม่ต้องฝืนเก่ง ไม่ต้องกลัวการผิดพลาด ใจจะเบาและพร้อมเรียนรู้ รักตัวเองคือการพูดกับใจอย่างอ่อนโยนว่า ไม่เป็นไร เรากำลังเรียนรู้ เมื่อเราอนุญาตให้ตัวเองไม่สมบูรณ์ เราจะไม่กดดันใคร ไม่คาดหวังเกินจริง และไม่ทำร้ายใจตัวเอง และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตที่แท้จริง ข้อ สิบสี่ รักตัวเองคือฝึกสติ ไม่ปล่อยใจไหลไปตามอารมณ์ พระพุทธเจ้าสอนว่า ใจที่ไม่มีสติ คือใจที่ตกเป็นทาสของอารมณ์ โกรธก็เผลอพูด เศร้าก็เผลอจม กลัวก็เผลอหนี รักก็เผลอยึด และเมื่ออารมณ์พาไป ใจก็ทุกข์ตามไปโดยไม่รู้ตัว การฝึกสติไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธินานๆ แต่คือการรู้ทันใจในชีวิตประจำวัน รู้ว่าโกรธ รู้ว่าเหนื่อย รู้ว่าอยากหนี รู้ว่าใจกำลังหวั่นไหว แค่รู้ทัน อารมณ์จะไม่ลากเราไปไกล รักตัวเองคือไม่ปล่อยให้ใจต้องเจ็บเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ไม่พูดในวันที่โกรธ ไม่ตัดสินชีวิตในวันที่ท้อ เมื่อมีสติ ใจจะมีพื้นที่ว่าง และพื้นที่นั้นเองคืออิสรภาพที่แท้จริง
ข้อ สิบห้า รักตัวเองคือเมตตาต่อตัวเองก่อน แล้วโลกจะอ่อนโยนขึ้น พระพุทธเจ้าสอนเรื่องเมตตา แต่เมตตาที่แท้จริงไม่ใช่การฝืนให้กับคนอื่นก่อน โดยที่ใจเรายังแห้งแล้ง คนที่ไม่เมตตาตัวเองมักโกรธง่าย คาดหวังสูง และเจ็บลึก เพราะข้างในยังไม่เคยได้รับความอ่อนโยน การเมตตาต่อตัวเองคือการพูดกับใจอย่างอ่อนโยนในวันที่พลาด ในวันที่ไม่ไหว ในวันที่ยังไม่สำเร็จ ไม่ซ้ำเติม ไม่ดูถูก ไม่เร่งรัด เมื่อใจได้รับเมตตา ใจจะอิ่ม และความอิ่มนั้นจะล้นออกไปสู่ผู้อื่นโดยไม่ต้องพยายาม โลกไม่ได้อ่อนโยนขึ้นเพราะคนอื่นเปลี่ยน แต่เพราะใจเราไม่แข็งกระด้างเหมือนเดิม สรุป รักตัวเองคือรากฐานแห่งความสุขแท้จริง
รักตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว ไม่ใช่เรื่องเอาแต่ใจ แต่คือการมีสติ รู้จักคุณค่าและอ่อนโยนต่อชีวิตของเราเอง การรักตัวเองเริ่มจากไม่ทำร้ายใจตัวเองซ้ำๆ ไม่ฝืนอยู่ในสิ่งที่ทำให้ใจเจ็บ ไม่แบกความทุกข์ของใครเกินกำลัง ไม่เอาคำพูดหรือความเห็นของใครมาวัดคุณค่าตัวเรา และไม่โทษตัวเองเกินไปสำหรับอดีตหรือความผิดพลาดที่ผ่านมา การรักตัวเองหมายถึงรู้จักประมาณ ไม่แบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ไม่เร่งชีวิตตามจังหวะของคนอื่น และเลือกคบคนที่ใจไม่เหนื่อย เพื่อให้ใจได้สงบและมีแรงเติบโตอย่างแท้จริง เราจะรักตัวเองด้วยการอยู่กับปัจจุบัน ไม่ลากใจไปทุกข์เพราะอดีตหรืออนาคต ฝึกสติไม่ปล่อยใจไหลไปตามอารมณ์ชั่ววูบ และไม่ฝืนเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรา แต่ยอมรับตัวตนจริงๆของเรา เราจะรักตัวเองด้วยการดูแลกายและใจ ฟังสัญญาณของกาย พักผ่อนให้เพียงพอ ให้อาหารและการพักผ่อนเป็นเพื่อนที่ดีของจิต และยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง เพราะไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่ทุกคนสามารถเติบโตได้ สุดท้าย รักตัวเองคือเมตตาต่อตัวเองก่อน พูดกับใจอย่างอ่อนโยน ยอมให้ตัวเองผิดพลาด ไม่ซ้ำเติม ไม่เร่งรัด และไม่โทษตัวเอง เมื่อใจเราอ่อนโยน โลกภายนอกก็จะดูนุ่มขึ้น ความสุขไม่ต้องวิ่งหา เพราะมันอยู่ในใจของเราเอง ในธรรมะของพระพุทธเจ้า การรักตัวเองคือรากฐานของความสงบ คือความสุขที่แท้จริง และคือจุดเริ่มต้นของการรักผู้อื่นได้อย่างแท้จริง โดยไม่เหนื่อยและไม่สูญเสียใจ